สำหรับใครที่อยากจะอัปเดตข่าวแล้วไม่อยากตกข่าวนะคะ ต้องเข้ามาดูช่องนี้เลยค่ะ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยที่ Dailynews Live ขีด ที เอช ค่ะ กดเดี๋ยวนี้ กดเลย กดยัง ดีมาก ขอบคุณค่ะ
พบกับรายการสดหมดเปลือก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเจ้าโอแล้วก็
อ้อมค่ะ
ค่ะในรายการสดหมดเปลือกนะคะ วันนี้ special นิดนึง มีใครนั่งอยู่ตรงกลางเอ่ย
จำได้ไหม
อ่า
สวัสดีค่ะแจ
อื ม
น้องแจนนะคะ
นจัง
น้องแจนจัง
อืม
ค่ะ
เจตสุภาเครือแตงนะคะอ่าจำหน้ากันได้ไหมเอ่ย
อืม
ต้องเกริ่นนิดนึงว่าน้องก็คือน้องแจนที่
<laughs> อืม
ค่ะ
เป็นอดีตสมาชิกวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะก็ตอนนี้น้องออกมาฉายเดี่ยวแล้วแน่อ่านะคะเออ
ใช่แล้วค่ะ เย้ <laughs> โซโล่ฉายเดี่ยวอ่ะก่อนอื่นต้องถามก่อน เขาเรียกว่าอะไรจบการศึกษาเนาะพอจบการ
เออ
ค่ะ
ศึกษาแล้วตอนนี้ทำอะไรยังไงบ้างอยู่จ๊ะ
ตอนนี้ก็คือเราทำงานร่วมกับไทยและก็ญี่ปุ่นค่ะส่วนตัวก็คือเป็น
อืม
ฮอกไกโด Smile Ambassador ค่ะหรือว่าทูต
อื ม
อืม
การท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่น
อ่า
อ๋อ
อืม มันต้องทำอะไรบ้างเอ่ยสำหรับการเอาเอาทูตการท่องเที่ยวก่อนเนาะ
เอาตรงๆโดยส่วนตัวแล้วหนูไม่ได้
อืม
fix อะค่ะก็คือทางผู้ใหญ่ให้งานอะไรมาหนูก็รับหมดเลย
อืม อ๋อ
อืม
แต่ว่าจะดูความเหมาะสมและก็ความสามารถที่ตัวเองมีด้วย
อืม อ
อื
ื
ม
ม
เรียกว่าต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าคะ
อืม
อ่าตอนนี้ใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะว่า
อืม
อืม
ถ้าสมมติไปญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหนูคงทนไม่ไหวแน่ๆค่ะ
<laughs> เนาะคิดถึงแบบว่าน้ำพริกอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่หนูชอบอาหารรสจัด
อืม อืมอ้าวอืม
<laughs> ต้องต้องบอกไปตอนไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยใช้ชีวิตยังไงลำบากไหม
อืม
หมายถึงหรือว่าเหงาหรืออะไรยังไงบ้าง
อืมใช้ชีวิตช่วงแรกเหรอคะก็จะมีพวกเรื่องสภาพอากาศแล้ว
อ่
อืม
ก็
า
การอ่าพูดคุยกันบ้างนิดหน่อยค่ะแต่ตอน
อืม
อืม
นี้ก็เริ่มแบบว่าชินแล้ว
อ
เราก็
ืม
อืม
เริ่มปรับตัวให้เข้ากับอ่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้มากขึ้น
อืม อืม
ได้ของน้องแจนเนี่ยไปอยู่ญี่ปุ่นไปทำงานกับญี่ปุ่น
อ่ะ
ค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นนะเออ
<laughs> จริงปะ
ใช่ไหมเออแต่ว่าไปได้อะหนูแบบว่ามี
<laughs> เออ
หนู
เออ
ปัญหาเรื่องภาษาอะไรยังไงบ้าง
ก็งงตัวเองเหมือนกันค่ะว่าเออไปได้ยังไงเนาะ
อืม
เออ
อืม
แต่มนุษย์เนาะมันมีสัญชาตญาณเนี่ยเอาตัวรอดอ่าเรา
อืม อืม
อืม
ก็หรือว่าสัญชาตญาณแท้นั่นเอง <laughs> ล้อ
อื ม
เออ
เล่นนะคะก็คือเราก็ ส่วนตัวเราพูดภาษาไทยภาษาเดียวเลย
อืม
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 อังกฤษก็ไม่ได้
อือฮึ
ญี่ปุ่นก็ยิ่งไม่ได้หนักเลยแต่ว่าพอเราต้องทำงานในด้านนี้แล้วค่ะเหมือนโอกาสมันมาแล้วค่ะ
อืม อืม
ภาษาอังกฤษเราก็ตอนนี้ก็เริ่มสื่อสารกับชาวต่างชาติได้รู้เรื่อง
อือฮึอืมค่ะ
อืม
ขึ้นค่ะแต่ว่า skill ก็ยังอาจจะไม่เทพมากนักเท่าไหร่
อ่าอ่า
อืมแบบนี้มีเรียนไหมจ๊ะเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมอะไรแบบเนี้ย
เหมือนแบบ ภาษาญี่ปุ่นตอนนี้กำลังเรียนอยู่ค่ะก็เลย
อืม
คัดเป็นตัวอักษรก่อนให้เราจำตัวอักษรเซตนี้ให้ได้ก่อนค่ะแบบเหมือนอารมณ์เราตอนเด็กๆเรียนกอเอ้ยกอไก่อะไร
อืม อืม
เออ
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
อ่า อืมตอนนี้
อืมเป็นไงบ้างไปเรียนรู้ภาษาเขายากไหม
ยากมาก <laughs> เหมือนเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมอืม
อืม
ตอนเด็กๆเราก็แบบขนาดเขียนมันก็ยังยากแล้วแล้วอันเนี้ยเหมือนแบบ
อืม
เราโตแล้วเราแบบจะไปหัดอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วภาษาญี่ปุ่นก็คือตัวอักษรมันจะคล้ายๆเป็นรูปภาพแล้วก็ต้องจำมันจะ
อ่า
อืม
ไม่ใช่แบบ A B C เป็นเซตแล้วก็หมดมันจะมีหลาย
อืม
อืม
ๆประเภทด้วยกัน
อืม
อืม วันนี้ที่ต้องพูดถึงญี่ปุ่นเยอะหน่อยเพราะ
อ่า
ค่ะ
ว่าน้องแจนเนี่ยค่ะมันนั่งอยู่กับเราตรงเนี้ยวันนี้น้องอ่ะมีกิจกรรมพิเศษจะมาโปรโมทมาแจ้งเขาเรียกว่าอะไร
ว้า ว
มา
ประชาสัมพันธ์บอกกล่าว
ประชาสัมพันธ์ให้พวกเรารู้
ค่
อืม
นะคะกับงาน
ะ
นิปปอนฮากุแบงคอกสองพันสิบแปด
อืม
นะก็เป็นงานถ้าคนที่อยู่ในวงการแบบชื่นชอบอะไรที่เป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันก็คือจะเป็นงาน Japan Japan Expo
Japan Expo อืม
เออ Japan Expo เดิมนะคะตอนนี้ก็คือเปลี่ยนชื่อใช่ไหม
อืม อ่า
อ่ะ
เพิ่งเปลี่ยนปีนี้เลยค่ะ
ใช่น้อง
อ่าประเดิมเลยสิ
ใช่ <laughs> น้องแจน
เออ
น้องต้องให้น้องแจนบอกนี่ว่าน้องแจนเนี่ย
อืม
ค่ะ
มีส่วน ทำกิจกรรมอะไรในงานนี้บ้าง
อืม
ก็ส่วนตัวนะคะปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่าได้รับเลือกให้เป็นนักร้องเพลง theme song ของ
อื
อืม
Nippon Haku สองพันสิบแปด
ม
มาด้วยค่ะก็คือเป็นชื่อเพลงภาษาไทยว่าเพลงวาดฝันค่ะแล้วก็เพลงวาดฝันเนี้ยเป็นเพลงเป็นเพลงที่แปลงมาจากภาษาญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ อืม อืมอืม
อืม
ก็เลยกลายเป็นซิงเกิลเดี่ยวของเราไปโดย
อืม
เออ
ปริยาย
ก็คือร้องแบบว่าร้องเดี่ยวเลยเป็น
<laughs> เออ
theme song ของเพลงของงาน
ใช่
อืม
ทั้งงานไปเลย
ใช่
อืมเนอะอืม
ยากไหมเออ
ยากมากค่ะเพราะว่าส่วนตัวแล้วเมโลดี้ที่แปลงมาจากภาษาญี่ปุ่น พอเอามาใส่คำไทยปุ๊บคำไทยจะ ความหมายมันจะผิดเพี้ยนไปนิดนิดหน่อยหน่อยเราก็ต้องแก้
อืมอืม
อืม
ทีละคำสองคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อืมอืม
ืม
จนออกมา จนสุดท้ายเราก็ได้เวอร์ชั่นที่กลมกล่อมที่สุดค่ะ
เออเออ
อืมตื่นเต้นไหม
เท่าที่จะทำได้แล้ว
ตื่นเต้นไหมเอ่ยร้องต้องร้องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ต้องร้องคนเดียวคือตอนที่ได้รับรู้ว่าแบบว่าจะต้องมาร้องเพลงนี้
อืม
ซ้อมแบบซ้อมทุกวันเลยค่ะตอนนั้น
อืม
อืม
แต่ซ้อมแล้วปุ๊บ ก็ต้องไปอัดเสียงใช่ไหมคะอัดเสียงเสร็จก็ทำ
อืม
เอ็ม วี อะไรอย่างนี้
อืม
ตอนอัดเสียงเสร็จคือ มันก็ดีในอีก ในระดับหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะเราก็ไม่ได้หยุดแค่ ตรงนั้นเราก็ซ้อม
อืม
อืม
มาอีกซ้อมมาอีกจนแฟนๆบอกว่าอุ๊ยร้องดีขึ้นนะเนี่ยเราก็แบบโอ้โหขอบคุณมากค่ะ
อื ม <laughs> เออ
ก็เหมือนแบบว่า เราดูคลิปร้องเพลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้
อืม
อืม
รับแบบเทคนิคจาก อาจารย์ใน YouTube อะค่ะ
อ๋ออาจารย์ยูอาจารย์ยู
อืม
ใช่เวลาเอออย่างเช่นเสียงต่ำหนูร้องไม่ได้เลยแล้ว
อืม
อืม
เขาก็บอกว่าให้ร้องเอ่อที่หลังจมูกสิอะไรเงี้ยพวกเทคนิคอะไรเงี้ยค่ะเราก็
คือฝึกเอากับอาจารย์ยูอย่างเดียว
อื
ใช่ใช่
มีไปเรียนพิเศษเพิ่มกับคุณครูคนอื่นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีค่ะมีอยู่บ้างแต่ว่าช่วง
อืมอืม
อืม
นี้ยุ่งมากก็เลยไม่ค่อยได้ไป
เออเออ
คุณครูค่ะหนูบอกตรงนี้หนูคิดถึงคุณครูนะคะ
อืม เออ
แต่ว่าร้องร้องเดี่ยวๆก็แบบว่าเอาได้โชว์ความสามารถเต็มที่เลยครั้งนี้
อืม
อ่าใช่ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ
อืม อ
อืม
ยิ่งได้มาทำตรงนี้ได้มาร้องสดได้ร้องไลฟ์ให้กับแฟนๆทางบ้านได้ฟังกันก็รู้สึกดีค่ะถึงแม้จะตื่นเต้นไปบ้างถ้าเรา
ืม
อืม
แต่ถ้าวันนั้นเราทำดีเราก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเองอยู่บ้างเหมือนืกัน
อ ม
ต้องต้องให้น้องแจนบอกนิดนึงว่าในงานนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
งานนิปปอนฮากุแบงคอกสองพันสิบแปดเนี่ยนะคะเป็นงานแบบว่าจัดขึ้นมาเพื่อคนรักญี่ปุ่นเลยมันจะมีอะไรพิเศษ
อืม อืม
เอ่อในกิจกรรมอะไรในงานอีก
เราจะได้เจออะไรกันบ้าง
เอาตรงๆเพเอ่องานนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
อืม
อือหือ
อืม
อ่าอย่างแรกสำหรับผู้ใหญ่ก่อนเนาะก็จะเป็นการชมชิมช็อป
อืม
อ่า
เที่ยวเพลินๆในงานค่ะ
โอ้เรื่องเรื่องชิมบอกคุณแม่เลยค่ะแม่ชอบมากค่ะอ่า
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง แล้วก็จะมีแบบพวกงานหัตถกรรมของทางญี่ปุ่นด้วยค่ะ
อือหือ
อืม
อันนี้ก็แบบผู้คนทั่วไปสามารถไปดูได้แล้วก็แบบเหมือนแบบเปิดหน้าต่างโลกใหม่ๆ
อืม
อ
สำหรับ
อื
ื
ด้าน
ม
ม
ญี่ปุ่นและที่สำคัญสำหรับน้องๆนักศึกษาด้วยค่ะหรือว่าใครก็ตามที่อยากจะไปเรียน
อืม
ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาก็มีแนะแนวเหมือนกันแบบว่าเหมือนเราแบบไม่มีความรู้อะไรเลย
อืม
อืม
ในด้านเนี้ยแต่แบบ ชอบญี่ปุ่นมากอยากไปเรียนญี่ปุ่นก็ไปที่งานนี้แล้วเขาจะมีบูธที่คอยแนะนำว่า
อือหือ อืม
ควรจะทำอะไรบ้างหรือว่าแม้กระทั่งใครก็ตามที่อยากจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็
อืม
อือหือ
มีแนะแนวเหมือนกัน
อ
อ๋อ
และ
ืม
มีอีกค่ะยังไม่หมดค่ะยัง
มีอีกงานเยอะมากน่าดูมากอืม
มันมีครอบคลุมมากค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ยังมีศิลปินดารานักร้องที่มาจากญี่ปุ่นด้วยโดยเฉพาะไอดอลนะคะแล้วก็นักร้องชาวญี่ปุ่นก็จะมาที่งาน
อืม อืม
อืม
นี้ แล้วก็จะมีนักร้องศิลปินไทยด้วย
อืม
แล้วก็จะมีหนูรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีพี่ทอม Room Thirty-nine เขาจะมาเปิดงานให้ด้วยค่ะในวันที่สามสิบเอ็ด
อ๋อ อืม
สิงหาค่ะ
อืม
ยังมีอีกค่ะ
ยังมีอีกยังไม่หมดนะคะอ่า
ยังไม่หมดใช่ไหม
และสำ
เดินกันสามวันสามคืนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบในแอนิเมชันก็มีเหมือน
ค่ะ
อืม
กันค่ะ เป็นมังงะญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
อ
อืมื
ม
ก็หนูคิดว่าเรื่องแอนิเมชันหนูคิดว่าไม่เฉพาะเด็กนักเรียนเท่านั้นหนูว่าผู้ใหญ่บางคนก็น่าจะสนใจอันนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม อ๋อ
เรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้าคุณอามาได้หมดเลยค่ะงานนี้
อืม อ
งานจะมีในวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ืม
งาน
จัดที่ไหนเอ่ย
โอเคค่ะ งานจะมีวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะถึงวันที่
อืม
สอง กันยายนค่ะ
อืม
จัดที่ชั้น ห้า สยามพารากอนค่ะ
อ๋อก็ใครที่ชื่นชอบญี่ปุ่นก็ต้องไปงานนี้คุณแม่ก็ไม่พลาดนะคะคุณแม่คุณแม่ชอบผู้ชายญี่ปุ่น
อืม ใช่ ห้ามพลาด <laughs> คุณแม่ก็ชอบใช่ไหมคะ ว้าย
<laughs> ได้ใช่ไหม
หรือว่าแบบว่า
อืม
ไปคนชอบชอบผู้ชายญี่ปุ่นก็คือไปงานนี้ได้
ใครที่แบบ ไปได้แน่นอนค่ะ ผู้ชายผู้หญิงแบบว่าอาจจะไปเจอ
อืม
อื
อ่าพรหมลิขิตกันใน
ม
ผม
งาน
อ่า
ไปกินในงาน
ก็ได้
พรหมลิขิตบุพเพสันนิวาส
แล้วถ้าอยากเจอหนูล่ะหนูหนูไปวันไหนบ้างเอ่ย
หนูไปวันที่หนึ่งกันยายน
อ่
อืม
ค่ะมีสติ
า
อ่าได้ข่าวว่าน้องแจนแจนจังในนี้นี่ต้องใช้คำว่า
อืม
อ่าแจน
แจนจัง
อ่า
จัง
แล้วเพราะว่าครั้งเนี้ยจะตอนเนี้ยก็คือ
อืม
เป็นศิลปินเดี่ยวแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วก็ในงานนี้ก็จะไปเปิดตัวซิงเกิลของตัวเองด้วยใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
ไหมอืม
เพราะว่า เอ็ม วี เพิ่งทำเสร็จสดสดร้อนๆเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็จะเอาไปปล่อยในนิปปอนฮากุ
อื
อื
ครั้งนี้ด้วยค่ะก็
ม
ม
ชื่อเพลงภาษาอังกฤษว่า You Make Me วงเล็บ My Dreams
อ่าเนื้อหาเพลงอะไรยังไงดูเพลงเป็น
อื ม
feel good เหมือนกันเนาะ
อ่าเป็นเพลงที่เอาตรงเลยก็คือส่วนตัวแล้วมันเกิดมาจากอยากที่จะขอบคุณแฟนคลับ
อืม
อืม
ก็คือโดยส่วนตัวแล้วเคยเป็นไอดอลเอ่อกับ
อ่ะ
บี เอ็น เค มาก่อนเนาะ
อืม
แล้วพอเราออกมาทำงานเดี่ยวตรงเนี้ยค่ะ
อ่าพอเราจบออกมา
แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาก็คือมิตรภาพมิตรภาพจากแฟนๆ
อืม
อ
ที่คอยสืนับสนุนเราอยู่
ม
มันก็เหมือนเป็นโชคดีของเราที่เราได้เจอพวกเขา
อืม อืม
อืม
เพลงเพลงแรกหนูก็เลยแบบ เอาประสบการณ์จริงอะค่ะมาแต่ง ก็คือหนูเป็นคนที่ อืมพูดเกี่ยวกับเรื่องราวในเพลงนี้ทั้งหมดให้กับโปรดิวเซอร์ทางญี่ปุ่นฟัง
อ่า อืม
เขาก็เลยเอาไปร้อยคำเป็นแบบ เป็นเพลงนี้ออกมาแต่เรื่องราวทั้งหมดก็คือหนูเป็นคนเล่าออกมา
อืม
อ๋อ
อ๋อแปล
จาก
เป็นเหล้า
ว่าเรื่องเพลงนี้ก็จะแทนความรู้สึกของหนูถึงแฟนคลับโดยตรงอืม
แทนความรู้สึกใช่ค่ะแล้วคือตอนเล่าก็คือร้องไห้นะ
อืม เออเออ
<laughs>
ก็คือจำได้เลยแบบอายมาก
อืม
เพราะว่าไปคุยที่คาเฟ่ที่ญี่ปุ่นแล้วแบบ
อืมอืม
แบบก็คือมันจะมีทั้งประสบการณ์ทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบ
อืม
สะสมปนเปกันอยู่ในเพลงนี้ค่ะแต่ว่ามันเป็นเพลงที่
อื ม
feel good นะคะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ synth pop ค่ะ หรือว่าสไตล์ฟังสบายๆ
อืม
แบบว่าขับรถไปก็ฟังเพลงเรา
อืม อันนี้อันนี้ทีมทำเพลงนี่เป็นทีมคน
อืม
ทีม
ไทยหรือที่ญี่ปุ่น
เป็นทีมญี่ปุ่นทั้งหมดค่ะ
อืมก็คือ
อืมแต่เป็นเพลงภาษาไทย
เป็น
เป็น
ใช่ไหม
เพลง
เพลงภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่า
อ้าว
อ๋อ
ส่วนตัวแล้วมีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่จะทำเพลงด้วย
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าหนูมีอิสระที่จะทำผลงานเพลงของตัวเองหนู
อืม อืม
อืม
เป็นคนเลือกภาษาอังกฤษเองค่ะเพราะว่าภาษาอังกฤษหนู
ทำไมอะลูก อืม
zero มากติดศูนย์ หนูก็เลยแบบว่า
อ่าฮะ
บังคับตัวเองอะค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ให้ฝึกภาษาอังกฤษเราจะได้พูดกับคนอื่นได้รู้เรื่องบ้าง
อืม
อืม
สักที อย่างเนื้อเพลงอันแรกค่ะ
อืม
เวลาเราออกเสียงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ชัดอย่างตัว R ตัว L อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็พยายามปรับปรุงอยู่
อ่า
แล้วก็จะมีแฟนคลับอะค่ะที่เขาพูดอังกฤษได้เขาก็จะมาสอนเราใน
อ่า
อืมอืมอืม
Twitter เหมือนกันในแฮชแท็กแจนจังค่ะ
อืม
อืม
เพื่อเหมือนแบบว่ามีstory เรื่องราวพร้อมกับแฟนคลับไปด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะร้อง
อืม
<laughs> ถึงแม้ว่าเพลงแรกมันอาจจะไม่แบบ
เออ
complete สมบูรณ์หรือว่าแบบ
อืม
เพราะมากๆขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
อืม
มันก็เป็นเรื่องราวของหนูจริงๆนะคะ
อืม
อืม
และหนูก็เชื่อว่าถ้าหากหนูทำเพลงซิงเกิลที่สอง
อืม
สาม สี่ ต่อต่อไปเพลงของหนูจะต้องดีขึ้นในแต่ละ
อืม
step step แน่นอน
อืม
อืม
ต้องถามนิดนึงว่าตอนนี้เรามาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วเราต้องปรับตัวยังไงบ้างเมื่อก่อนเราไปไหนเราไปเป็นวงมีเพื่อนเยอะมากแต่ตอนนี้ใช้เดี่ยวแล้วคนเดียว
อืม ไปเป็นวงนะอืม เหงาไหมเอ่ยเวลาอยู่บนเวที
เหงาไหมไม่เหงาค่ะ เพราะว่าเราต้องร้องเพลง
<laughs>
เราแสดงแบบว่า performance
อืม อืม
เพราะว่าส่วนตัวชอบแสดงอารมณ์เวลาร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ถ้าไม่ตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าตอนอยู่ในวงเหรอคะ ตอนอยู่ในวงหนูจะไม่ค่อยแบบหนูจะเกี่ยงให้เพื่อนพูด
อ
อืมเป็นคนพูดื
เฮ้ย
ม
น้อยใช่ไหม
เอ็งพูดดีพูดดีเพราะว่า ตื่นเต้นค่ะ
เออเออ
แต่พอออกมาปุ๊บอ้าวอยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครพูดแทนเราแล้วค่ะเราก็ต้องพูดเอง
อืมอืมอืม
อ
อืม
เหมือนเป็นการฝึกอีกเช่นเคยค่ะ
ืม อ
กดดันืไหมกดดันไหม
ม
กดดันตอนแรกๆ
อืมตอน
อืม
แต่ว่าตอนอยู่ในวงกดดันกว่า เพราะว่าตอนอยู่ในวงเหมือนแบบจะพูดไม่ค่อยเก่งพวกสคริปต์อะไรเงี้ยค่ะเวลา
เออเออเออ
อืม
เพื่อนโยนมาให้พูดก็จะพูดแบบ พูดพูดผิดตลอดอะไรเงี้ย
อ
เออ
แต่ตอืนนี้ก็
ม
ออกมาเดียวแล้วก็พยายามที่จะพูดให้รู้เรื่องมากขึ้นค่ะ
อืมอืมอืม
อืมอย่างปล่อยผลงานอย่างนี้หนูมีความคาดหวังกับกับซิงเกิลนี้ยังไงในเมื่อมัน เราต้องการสื่อไปถึงแฟนคลับโดยตรงนะหนูอยากให้แฟนคลับรับรู้หรือว่าคาดหวังยังไงบ้างไหมเอ่ย
ก็เพลงนี้นะคะหนู อ่าจริงอยู่ที่มันมีจุดเริ่มต้นมาจากเรื่องราวของแฟนคลับแต่ว่าหนูพยายามที่จะทำเพลงให้มันเป็นกลาง
อืม
แล้วก็ผู้คนภายนอกสามารถฟังเพลงนี้ได้เหมือนกัน
อ่า
ซึ่งเนื้อหามันจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปทางด้านแฟนคลับหรือว่าไอดอลอย่างเดียว
อืม
มันจะเป็นเนื้อหารวมๆที่ทุกคนสามารถฟังได้ค่ะ
อืม อืม
อืม
เป็น
ไม่ใช่แฟนคลับเดี๋ยวก็ฟังได้
ใช่ไม่ใช่แฟนคลับก็ฟังได้ค่ะ
อืม
อืม
แต่สำเนียงก็ต้องอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่เป็นไรมันเป็นการก็เรียกว่าเป็นการฝึก
ฝึกกันได้
<laughs>
เนาะ
อืม
ค่ะ
มันก็เหมือนแบบว่า ไม่เป็นไรหรอกพ่อเราไม่ได้ชื่อจอร์จแม่เราไม่ได้ชื่อซาร่าเราจะพูดภาษาอังกฤษเพี้ยนๆบ้างก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าเรามีความกล้าที่จะพูดไง
อืม <laughs> อืม อืม
เออใช่ไหม
ก็
อีกอย่างภาษาอังกฤษก็จะได้สื่อสารกับแฟนทั่วโลกได้ด้วยนะเดี๋ยวอนาคตเผื่อมีแบบแฟนอินตรง
อืม
โอ้โห
อินเตอร์กับเขาอย่างนี้
อ่าโกอินตรง
ขอบคุณค่ะ
ใครจะรู้อืม
อินเตอร์เออ ใช่ไหม
อาจจะอาจจะ
อ่ะนี่ต้องสุดท้ายแล้วต้องให้
<laughs> อืม
ค่ะ
น้องแจนแจนจังสิต้องเรียกอย่างนี้แจนจังแจนจังท่องไว้อ่า
อืม แจนจัง
เจนจังเจนจัง yes
<laughs> ต้องให้น้องแจนจังเนี่ย
ค่ะ
อืม
ฝากผลงานของน้องแจนจังนิดนึงกับแฟนๆสดหมดเปลือกเราหน่อยค่ะ
อืม อืม
โอเค ก็เดี๋ยวฝากเจนฝากผลงานของเจนจังก่อนเนาะก็
อืม
สวัสดีค่ะ แจนจังเดส ก็ผลงานล่าสุดตอนนี้นะคะ เป็นผลงานเพลงชื่อว่าเพลง You Make Me วงเล็บ My Dream หาฟังได้ที่อ่าอย่างเช่น iTunes JOOX Spotify อะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
อืม
แล้วเร็วๆนี้ก็จะมีปล่อยทาง YouTube ด้วยเหมือนกัน ก็รอฟังกันในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ค่ะ
อืม
ที่ Nippon Haku Bangkok ค่ะ
อืม
และก็มีผลงานที่ทำร่วมกับญี่ปุ่นอีกหลาย
อืม
ๆ ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการ
อืม
ออกแบบหรือว่าเรามีไปถ่ายแบบ
ว้าว
อื
ด้วยเหมือนกันแบบ
อืม
ม
ว่าลงนิตยสารจริง ๆ ที่ญี่ปุ่นเลย อันนั้นก็เกินฝันของเราเหมือนกัน
อืม
และก็ที่สำคัญก็คือเราเป็น
อืม
Hokkaido Smile Ambassador
อืม
ผลงานล่าสุดก็คือไปทำหนังสือค่ะหนังสือที่ฮอกไกโดก็คือเป็นทีมงานไทย
อืม ค่ะ
อ่า
ยกไปฮอกไกโดกันทั้งหมด
อ๋อ
อืม
แล้วทำหนังสือที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่กินไม่ว่าจะ
ค่ะ
อืม
เป็นขนมหรืออาหารอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เอามาเผยแพร่ให้คนไทยได้รับรู้กัน แล้วก็คือเป็นเปิด
อืม
pre-order อยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
อ่า
ขายของนิดนึงนะคะ
<laughs> เออ
อีกสิบ วันก็จะปิดออเดอร์แล้วค่ะก็สามารถไป
อ๋อ
อืม
ติดตามได้ที่ Facebook แจนจังนะคะสะกดว่า J N วงเล็บ
อืม
เอ้ยไม่ใช่
อะไร
จูนจูนจูนนิดนึงลูกจู
J A
<laughs>
น
N เว้นวรรค
อืม
C H A
อ
N ค่
อ่
ื ม
เป็นมาจากแจนจังเขาบอกว่าถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็คือปรึกษาน้องแจนจัง
ใช่ กู
ปรึกษา
ตัวแม่เลย
รูแล้วใช่ไหมคะ
หนูได้นะคะ
เป็นตัวแม่แห่งญี่ปุ่น
โดยเฉพาะเรื่องไอศครีมหนูกินมาหมดทุกร้านแล้วค่ะ
เชี่ยวชาญด้านอาหารใช่ไหม
เบาหวานจะขึ้นแล้วนะ
อ่า อย่าอีก
อืม
แบบว่า ถ้าไปเดินฮอกไกโดแล้วหลงทางอะไรเงี้ยโทรถามแจน
อืมโทรถามหนูแล้ว
ไลน์ถามเลยใช่ไหม
อ่า
หนูก็
<laughs> หนูก็หลงเหมือนกันหรือเปล่า
นะคะ
อืม
จะไปหลงเป็นเพื่อนแล้วกันนะคะ
เอออ่า
ว้าวอืม
โอเคค่ะก็
นะ
อืม
เอ่อส่วนเรื่องราวทั่วไปอย่างเช่นเอ่อกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
อืม
Facebook ด้วย Instagram ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีช่อง YouTube ด้วยเพียงแค่ search ว่าแจนจังเท่านั้นค่ะ
อ่า
อืม
และที่สำคัญ ขาดไม่ได้เลยก็คืออยากฝากงานนิปปอนค่ะนิปปอนฮาคุแบงคอก สองพันสิบแปดนะคะ
อืม
ที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายนนี้นะคะไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่รักญี่ปุ่นเท่านั้นที่ไปได้ทุกๆคนสามารถไปได้ด้วยเช่น
อืม อืม
อืม
กันค่ะที่
อืมใครอยากเจอหนูก็ต้องไปนะอืม
ใช่ที่ชั้นห้า สยามพารากอนค่ะ
อ่าค่ะ
อืม
ถ้าอยากเจอน้องแจนจังนะคะก็ไปกันที่งานนิปปอนฮากุ
อืม
ค่ะ
อืม
ฮาโกะฮากุ
ฮะ
ฮากุ
ฮากุแบ
อืม
แปลว่าเอ็กซ์โป
งคอก
อืม
ใช่แต่ถ้าอยากเจอเราสองคนนะคะเปิดสดหมดเปลือกค่ะเจอกันแน่นอนนะคะจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะมาอยู่
ค่ะ อืม
standby
ค่ะ
อ่าอ่านข่าวบันเทิงประจำวันให้กับแฟนๆเหมือนกันนะคะ
นี่วันหลังเดี๋ยวมาแจมด้วย
ได้มาอีก
ได้เลย
ได้ไหมคะ
มาอีกนะ
น้องแจนมาเมื่อไหร่
สามคนสามคน
ใช่
welcome มาก
มา
หนูว่าวุ่นวายแน่เลย
เลย
นะคะโอเควันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องแจนจังมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะคะแล้วก็พบกับเราสองคนกับสดหมดเปลือกได้ใหม่นะคะในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่
<laughs> อ่า อืม
สวัสดีค่ะ
ะ พบกับรายการสดหมดเปลือก